เมื่อวานนี้มีเรื่องที่น่าสนใจมากก็คือคุณสนธิลิ้มทองกุลเองเนี่ยก็ได้บอก บนเวทีแห่งนี้ในเรื่องของแนวทางการแก้ไขปัญหาคุณสนธิบอกว่า ถ้าตนหรือพลตรีจำลองเนี่ยได้มีอำนาจคนแรกที่จะปลดก็คือนายพลกุนเชียง แล้วก็เอาพลโทกนก ที่เคยไปช่วยคนไทยที่ถูกเขมรจับลงมาจับลงมาจากเขาพระวิหารขึ้นเป็นแม่ทัพภาคที่สองแทน หลังจากนั้นจะสั่งกองทัพภาคที่สองและบูรพาพยัคฆ์เตรียมพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปิดพรมแดนทุกจุด แล้วยื่นคำขาดให้ปล่อยพี่วีระและนางสาวราตรีภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้ายังไม่ปล่อยจะเรียกทูตไทยกลับและไล่ทูตเขมรกลับพนมเปญ ถ้าอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงยังไม่ปล่อยอีกจะปิดสถานทูตไทยเรียกเจ้าหน้าที่ทูตกลับหมดทุกคนและส่งเจ้าหน้าที่สถานทูตเขมรกลับให้เหลือแต่ขอทานเขมรในไทย หลังจากนั้นจะตั้งคณะทำงานชี้แจงประเทศสมาชิกอาเซียนว่า ประเทศไทยนั้นยืนยันตามสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด หลักฐานชัดเจนพื้นที่หลังสันปันน้ำเป็นของไทยตลอดแนว หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กิโลเมตร ส่วนที่เลยจากนั้นต้องมาเจรจากัน แต่ตรงที่มีสันปันน้ำรวมทั้ง สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรทหารเขมรและคนเขมรต้องออกไป ให้เวลา เจ็ด วัน แล้วให้คนไทยที่ไปทำธุรกิจในเขมรกลับประเทศเพราะสถานการณ์ไม่ปลอดภัยพร้อมสั่งเที่ยวบินที่บินจากกรุงเทพเข้ากัมพูชาหยุดบินทันที เราจะไม่ต้องพูดถึงว่าแนวทางที่คุณสนธิเสนอออกมานั้นเหมาะสมไม่เหมาะสมและทำได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรแต่สิ่งที่คุณสนธิเสนอออกมามันทำให้เห็นว่าเรามีวิธีการมากมายในการที่จะกดดันให้ได้เปรียบทั้งทางการเมืองและทางทหารแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือรัฐบาลไทยไม่ทำอะไรเลยและยืนยันว่าจะเจรจาหยุดยิงอย่างเดียวเท่านั้น
ค่ะ อ่า นะ ก็ชัดเจนกันดี